ว่านว่างของหมอสองคนทำอะไรเลาไม่อยู่คนไข้นี่นี่ดังดิบกลายเป็นคนไข้ซะเองเออมาเองดิไอะไรก็คืออ่าคือมยข้อสงสัยหลายคนที่ถามว่าดิบทําไมเห็นมีอาหารเสริฟเยอะแยะเลยที่แบบให้กินใช่ไหมยกตัวอย่างอันนี้เป็นชื่อสามัญไม่ใช่ชื่อการค้าถือว่าไม่ได้โปรโมทนะไม่มีแบรนด์ได้ผลประโยชน์นะอันนี้ก็คือเอาเคีนไอทีนแต่ที่เห็นในไอจีใน t ิ๊กต k อกใช่ไหมก็คือ พี่อะตีก๊อฟอยู่ช่วงนี้เดินด้วยเดินแบบรัวๆก็คือเดินทุกวันใช่ต้องการเสริมกล้ามเนื้ออ่ะแล้วก็เลยดิบเอาแอลกอเดทีนเพื่อเพิ่มมวลกล้ามเนื้ออ่ะแล้วก็รีดิวแฟตทําให้ไขมันน้อยลงทั้งๆที่แฉ่ไขมันก็แทบไม่มีอยู่แล้วโคตรลีนแล้วตอนเนี้ยแล้วก็เพิ่มความผึกด้วยครับทีเนี้ยดูให้เราใช้คือ2,000มิลลิกรัมอ่ะสองพันมิลลิกรัมทีเนี้ยมีคนถามว่าเฮ้ยไอที่ดิบเนี่ยแอลคาฮอเดทีนเนี่ยมันก็มีแบบเป็นกระปุกขาย แบบพวกนักกล้ามนี่ยเขาแบบออก่ายทีนี้ไปรีเสิร์ชมานะครับก็จะมีบางแบรนด์นะครับเช่นแบรนด์ของโริบาลโรงพยาบาลยันสักอย่างหนึ่งไม่รู้ยันอะไรนะอ่าก็คือเขาจะอยู่ที่ประมาณกระปุกละห้าร้อยครับอ่าสามสิบเมตรอืมอะาห้าร้อยมิลลิกรัมเม็ดหนึ่งอ่ะห้าร้อยมิลลิกรัมห้าร้อยมิลลิกรัมเราดิ่งเท่าไหร่นะเมื่อกี้สองพันอุ้ยกินสี่เม็ดพอไหมไม่เพราะมันจะมีอยู่คำคำหนึ่งครับทางสัพแพทย์เขาเรียกว่า b i o อ v a i l a b i l i t y มันคือค่าอะไรวะ มันคือค่าการดูดซึมถูกการดูดซึมของยาคือแดดเท่าไหร่ดูดซึมตามเปอร์เซ็นต์เลยนะครับยาแต่ละตัวก็ค่าเนี้ยไม่เท่ากันซึ่งโอเคทีเนี่ยม่งอยู่ที่5% 5%าเปเซหามายความว่า500มิลลิกรัมห้เปอรนต์อ่ะหนึ่งหนเม็ดใช่ไหมคิดก่อน5้าร้สคือห้าสิบหนึ่งเม็ดคือยี่ส้ายี้าเราต้องการกินเท่าไหร่สองพอ่ะก็เอาสองพหารยี้า ได้แปดสิบครับผมถ้าหมายความว่าถ้าเกิดเราซื้ออีกกระปุกเนี้ยจากโรงพยาบาลอ่ะเออะอสักหน่อยหนึ่งอ่ะที่เขาเมื่อกี้กระปุกละห้าร้อยถ้าเกิดว่าคุณต้องแดกยี่สารกระปุกเพื่อที่จะให้ได้สองพันเออเข้าดีบเข้ามาในร่างกายเราอ่ะก็เลือกเอาครับว่าคุณจะดิบเอาก็ได้หรือว่าคุณจะเอาทั้งกระปุกอ่ะมากินเออเทไปหมดเลยกอกปากเลยกต่อกที่บ้านนี่เราแม่ตกใจนะก็แบบแม่งดูข้าวตัวตายบอกแม่ไม่ใช่พาระ แรงเอาแค่ด้ทีเอยู่แม่งงเออไม่บอกทำไมช่วงนี้ลูกไม่กินข้าวอ๋ออิ่มยามันต้องกินเยอะอย่างนั้นแหละเออจริงจริงก็งบอกว่าบางทีการกินมันก็ก็เปลืองมันก็คิดดีๆนะมันก็เปลืองมันก็เปลืองกว่าหน่อืเออจริงๆบางทีดิบปุ๊บก็จบเข้าแค่นั้นแหละอาจจะดูน่ากลัวหน่อยมีเข็มจิ้มแต่มันไม่ได้เจ็บขนาดหรอกนะนั้นก็ไปลองหาค่าอื่นแล้วกันว่าไอ้พวกที่ดิบๆกันทั้งหลายหรือว่าไอ้พวกที่กินกินเท่าหลายอ่ะมันมีค่าไบโออวัยวุฒิเท่าไหร่่่ออาานนัแหละคืกรดดูซึม แล้วก็คูณไปว่าเท่าไหร่ถึงจะได้เท่าดิบหนึ่งขวดตามนั้นดิบต่อ